มาพร้อมเลย กล่องคำถามจาก AIS Next G มาครับเป็นอะไรครับมา ปั๊บคำว่าอะไรครับ ชื่อเสียง ชื่อเสียงมันจะยากหรือง่ายคุณพ่อในใจคิดว่าควรเลือกหรือไม่เลือกหรือยากง่ายยังไงชื่อเสียงปรึกษาได้พูดดังๆได้เลย
เราต้องคิดก่อนว่ามันเกี่ยวกับหยัง ชื่อเสียง
พ่อว่าไงอยู่ลูกพี่ว่าไง
คำว่าชื่อเสียงก็ทุกอย่าง
มันจะเกี่ยวไปทางใดก่อน
ศิลปินหรือเปล่า
ใช่
พ่อว่าไง
ไม่ยากอะไร
ไม่ยาก โอ้ นั่นแปลว่าเลือกหรือไม่เลือก
ชื่อเสียงเลือกครับ
เอาเลือกด้วยโอ้เอานะเอาเลยโอ้โห ลูกว่าเด็ดนี่พ่อเด็ดมากเลยนะเนี่ย เอานะ ตกลงเลือกต้องกดนะเอากดแล้วครับเลือก โอ้โห พี่โค้ชบอกอาจจะเป็นศิลปินหรือเปล่าแล้วพ่อคิดว่าอะไรล่ะ
มันไม่ใช่ของเสียงร้องเสียงรำ
ไม่ใช่การมีเปล่งเสียงแต่มันเป็นชื่อเสียงเป็นพี่รู้จักเป็นอะไรอย่างงี้แล้วทำไมพ่อถึงเลือกล่ะ
เออ มันเป็นชื่อเสียงอย่างอื่น ใช่ใช่ ก็ต้องเสี่ยงดู
ต้องเสี่ยงดูมาดูข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยฮะชื่อเสียงมันจะเกี่ยวกับอะไรยังไง ใครฮะเนี่ย
อาภาพรนครสวรรค์
รู้จักไหมฮะ
ครับรู้จัก
อาภาพร
ครับ
แล้วก็ นครสวรรค์
ถ้าเป็นนักร้อง
อาภาพรเขานครสวรรค์ทำไมไม่อาภาพรระยองอะไรเงี้ย <laughs> เอ๊ะอาภาพรนี่อยู่ที่ไหน
คนจังหวัดอะไรวะ
คนจังหวัดอะไร
แต่เขาไม่ใช่คนอีสาน
ไม่รู้
ว่าคนนครสวรรค์
ฮะ อ้าว อาภาพรนครสวรรค์เป็นคนนครสวรรค์เหรอฮะ
ใช่หรือเปล่า
ชื่อตามนามสกุลเขาเหรอ
น่าจะเป็น
เหรออ๋อไม่รู้อ้าวไม่รู้จะเกี่ยวกับคำถามหรือเปล่านะแต่นี่เขาให้ดูเฉยๆให้ดูเฉยๆดูคำถามถามอะไรนะครับ อ๋อดาราคนนี้เกิดที่จังหวัดตรงตามชื่อหรือนามสกุลใช่ไหมอ๋อนี่ไงถามตรงนี้ด้วยอันนี้สมมุติว่าอาภาพรก็นครสวรรค์ก็แปลว่าเขาต้องเกิดนครสวรรค์ใช่ไหมอย่างนี้นะ แต่เขาไม่ได้ถามอาภาพรนะอ้าวมาคนแรกครับดาราคนนี้เกิดที่จังหวัดตรงตามชื่อหรือนามสกุลใช่ไหมใครครับ ปั๊บ สุนารีราชสีมาเพราะฉะนั้นก็เกิดที่จังหวัดตรงกับชื่อนามสกุลก็เกิดที่ราชสีมาก็คือจังหวัดอะไรครับ
ครับ นครราชสีมา
นครราชสีมาใช่ไหม
ครับผม ใช่
อ้าวสุนารีราชสีมาก็อาจจะเกิดนครสวรรค์ก็ได้
กดเลย
ฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอเขาสุนารีราชสีมา
ครับ ครับ
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่
อ้าวแล้วแต่พ่อ ฮะ
เป็นไง
ฮะ ทำไมพ่อมั่นใจหรือไม่มั่นใจเท่าไหร่เหมือนกัน
ก็
แต่
นครราชสีก็บอกสุนารีราชสีมา
สุนารีราชสีมา ก็อาจจะเกิด แปดริ้วฉะเชิงเทราก็ได้มั้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ก็เกิดต
ตามจังหวัดเขาเลย
ามชื่อตามเขานี่เลยนะ
ตามจังหวัดเลย
มานะทำเพื่อลูกแล้วนะ
ครับผมครับผม
ด้วยความภูมิใจของพ่อเลยนะคุณสุนารีคุณต้องเกิดุโคราชนครราชสีมานะพ่อลุ้นอยู่นะ
สาธ
นะใช่นะครับถูกไม่ถูกถูกไม่ถูก ถูกไม่ถูกคุณสุนารี ต้องใช่นะครับ พ่ออย่าผิดนะ ปั๊บเอามาเป็น โอ้โห สุนารีราชสีมาไปเกิดที่อื่นแล้วยุ่งเลยนะ
ครับ
เขาอุตส่าห์ตั้งราชสีมามานะ
ครับ
เกิดโนนไทยนครราชสีมาถูกต้องนี่ลงรายละเอียดด้วยอยากจะบอกอะไรคุณสุนารีไหมครับ
ชื่อและนามสกุลนี่รู้สึกของจองดีซะเหลือเกินสวย
อ๋อ
แม่ตอบถูกข้อแรกเนี่ยก็อารมณ์ดีไม่หยุดเลยเลยครับคุณพ่อ แล้วความสดใสนี้จะพาให้ได้เครื่องปริ้นเพื่อการศึกษาของลูกชายหรือไม่ พรุ่งนี้มาติดตามกันต่อนะครับ
คนต่อไปนะครับดาราคนนี้เกิดที่จังหวัดตรงตามชื่อนามสกุลใช่ไหม ใครครับ ป๊าบ
อำเภอลำพูนครับ
อำพลลำพูนเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเกิดลำพูนใช่ไหม
เอ้า
เอาคืออะไรตอบว่าอะไรใช่หรือไม่ใช่
ใช่อ่ะ ไม่ใช่ มันจะมี
พยายามคิดนะตอนนี้ทบทวนหนังต่างๆนะเพราะว่าโอ้โห มานะครับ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 
เขาร้องเพลงกำลังโด่งดัง
เอาใช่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 เพลงอะไรนะเพลงอ่ะ
แล้วก็มีอะไรก็มี
ถูกไม่ถูก ไม่ถูกจบแล้วนะ จบแล้วนะคุณพ่อไม่กล้ามองแล้วไม่กล้าเงยหน้าแล้ว ออกมาเป็น